มันจะมีวิธี reset reset คืออะไร reset ก็คือต้องจอดรถนะทุกคนอยู่เฉยๆเป็นเวลา สามสิบสี่ ชั่วโมง ก็คือรถห้ามขยับ สามสิบสี่ ชั่วโมง เราถึงจะได้ชั่วโมง เจ็ดสิบ คืนมาใหม่อะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมกลับบ้าน ผมพักเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ชั่วโมงผมก็จะ reset ในตัวไหมผมก็จะได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเต็มๆ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่เขาทำงานแบบทั้งเดือนออกทั้งเดือนเงี้ย แล้วเขาวิ่งหนักทุกวันวิ่ง สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็มทุกวันทุกวันเนี่ย พอชั่วโมง เจ็ดสิบ หมดทำยังไง ถ้าไม่อยาก reset ไม่อยาก reset ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง reset แต่ตอนนี้เราจะเอาชั่วโมงที่ไหนมาใช้ เดี๋ยวผมจะพามาดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้หัวข้อของคลิปวันนี้นะ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องชั่วโมงขับนะครับ ก็คือการขับหัวลากในอเมริกานั้นเขาจะมีชั่วโมงขับ ควบคุมอยู่นะครับ ชั่วโมงขับมันก็จะมี กฎหลาย ๆ อย่างนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนคอมแล้วจะอธิบายเป็นแบบ ง่าย ๆนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่ามีหลายคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าพี่ชั่วโมงขับคืออะไรเหตุผลมันมีไว้ทำไม จริงๆเหตุผลของชั่วโมงขับที่เขามีไว้เพื่อควบคุมคนขับเนี่ย เพื่อที่เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็คือเขาจะควบคุมเรื่องการขับการพักผ่อนนะให้ให้คนขับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ ให้มีอย่างประสิทธิภาพในการ ควบคุมรถขนาดใหญ่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็ โดยส่วนรวมนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูในคอมแล้วจะอธิบายมันจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะทุกคนนะไป อย่างแรกก็วันนี้ทุกคนวันอาทิตย์พรุ่งนี้จอกทำงานนะ แม่บ้านทำเสบียงไว้ให้นะครับ วันนี้เราได้กะเพราไก่นะเผ็ดๆแล้วก็ มี เนื้อย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีอะไรอีกนะแม่บ้าน
อ่า ผัดพริกแกงไก่ถั่วฝักยาว
เออผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาว ก็เสบียงนี้ก็สำหรับอาทิตย์หนึ่งครับ พอเพราะว่าเดี๋ยวที่หน้าเข้าบ้านอีกมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเออในคอมมันจะได้เห็นภาพนะ ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ตามมาตากล้อง ขึ้นมาแม่บ้าน ถอดรองเท้าด้วยนะ ผมนี่ดูดฝุ่นเรียบร้อย
ทำ
อย่างแรกเดี๋ยวเก็บเสบียงก่อนทุกคน อุ้ยรู้เลยว่ามาจากอีสานลองเอิร์ธเนี่ย
No ไอมาจากเมืองจริง
โอ้ที่ไหนอ่ะ
เมืองจริงอ่ะ แถบน่องอ่ะ
เราก็จะ แช่เย็นไว้ส่วนแช่แข็งไว้ส่วนหนึ่งนะครับ มันก็อันนี้เป็นตู้เย็นติดมากับรถนะทุกคนนะ อย่างก่อน ฮะ ทำไมน้ำรั่วอยู่
อ๋อมันจะไปรู้ไหม
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะเผื่อ ผมก็ไม่ได้รู้เยอะแต่คนขับรถบรรทุกส่วนมากก็จะรู้หมดนะครับ เพราะว่าเขาจะสอนเรื่องชั่วโมงตอนที่เราไปโรงเรียนนะครับ ชั่วโมงนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากทุกคนนะเออ ไม่ว่าบริษัทไม่ว่าคนขับจะ เอ่อ มีความรับผิดชอบต่อชั่วโมงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะ มันไม่ใช่กฎของบริษัทนะครับ คือนี้เป็นกฎหมายบังคับมาเลยนะครับ ก็เป็นกฎหมายของ Federal เลยนะ ก็คือกฎหมายกลางเลยนะครับ ว่าคนที่ขับรถบรรทุก จะต้องมีชั่วโมงควบคุมทุกครั้งที่รถเคลื่อนไหวนะครับ จะต้องเอ่อมีชั่วโมงควบคุมคนขับอยู่ตลอดนะ ก็คือ หลักๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนี่ มันจะมันจะมีทั้งหมดสี่เอ่อกฎนะทุกคนมีมีแปดชั่วโมง rule นะครับกฎสิบเอ็ดชั่วโมงกฎสิบสี่ชั่วโมงแล้วก็กฎเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับ ก็คือกฎแปดชั่วโมงอย่างแรกเนี่ยคืออะไรคือจริงๆเนี่ยวันหนึ่งนะครับคนขับสามารถขับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหม แต่ เราจะไม่สามารถขับสิบเอ็ดชั่วโมงตั้งแต่แรกได้เลยนะครับก็เลยมีกฎแปดชั่วโมงเข้ามาเนี่ยแปดชั่วโมงนี่คืออะไร วันหนึ่งขับได้สิบเอ็ดชั่วโมง แต่ดอกแรกเขาจะให้แค่แปดชั่วโมงก่อนนะครับก็คือ ก่อนแปดชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องพักครึ่งชั่วโมงนะครับคือรถห้ามขยับ พอเราพักครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยชั่วโมงจะมาเพิ่มเป็นอีกสามชั่วโมงนะครับก็จะรวมกันเป็นสิบเอ็ดชั่วโมง สมมติว่าขับตอนแรกเนี่ยวันนี้ผมเริ่มขับรถเนี่ย ผมขับไปเนี่ยในช่วงแปดชั่วโมงเนี่ยผมจะหยุดตอนไหนก็ได้ครับก็คือขับไปแต่อย่าเกินแปดชั่วโมงหลังจากนั้นเราต้องพักครึ่งชั่วโมงพอเราพักครึ่งชั่วโมงโดยที่รถไม่ขยับแล้วเนี่ยมันจะมีนาทีนับในคอมเลยนะครับเราไม่ต้องนับมันจะให้เป๊ะๆเลยพอมันครบครึ่งชั่วโมงปุ๊บชั่วโมงจะเพิ่มให้เราอีกสามชั่วโมงรวมกันเป็นสิบเอ็ดชั่วโมง แต่ตอนนี้กฎของสิบสี่ชั่วโมงคืออะไรสิบสี่ชั่วโมงก็คือ เราทำงานนะครับวันหนึ่งได้ไม่เกินสิบสี่ชั่วโมง ขับได้ไม่เกินสิบเอ็ด ก็คือสมมุติว่าวันนี้ผมเริ่มเริ่มชั่วโมงอะตอน หกโมงเช้า ภายในทั้งวันผมเนี่ยที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยหกโมงเช้าเนี่ยผมจะทำงานได้ถึงอีกทียันสองทุ่มนะครับก็คือสิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่ถ้าเราขับเนี่ยระหว่างเนี่ยอันใดอันหนึ่งถึงก่อนเนี่ย อันใดอันหนึ่งถึงก่อนเนี่ยทุกคนระหว่างสิบสี่หรือสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยสมมติว่าผมเริ่มขับไปแล้วเนี่ยสิบสี่ชั่วโมงเริ่มทำงานแล้วเนี่ยถ้าผมไปจอดรอขึ้นของหรือไปติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วอันนี้เวลานี้กินเข้ามาเนี่ย ต่อให้วันนั้นเรายังขับไม่ถึงสิบเอ็ดชั่วโมงเราก็ต้องตามสิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คือเราเริ่มชั่วโมงขับแล้ว เราไปเกิดแบบ ไปรอของขึ้นของลงของเนี่ยแล้วมันกินระยะเวลานานเราก็ต้องมาตามชั่วโมงสิบสี่แล้วก็คือภายในวันนึงเนี่ย ห้ามเกินสิบสี่ชั่วโมงหลังจากเราตื่น แต่เนี้ยพอถึงสิบสี่ชั่วโมงปุ๊บเราต้องพักพักกี่ชั่วโมงพักเราต้องจอดพักนอนสิบชั่วโมงนะครับก็คือเป็นกฎหมายว่าเราต้องพักพักนอนสิบชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นชั่วโมงขับวันรุ่งขึ้นถึงจะมาใหม่ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ขับไปชั่วโมงเหลือเอาไปบวกกับพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็คือ เราพักสิบชั่วโมงพรุ่งนี้ชั่วโมงก็จะมาเท่าเดิมขับได้สิบเอ็ดทำงานได้สิบสี่ทำงานได้สิบสี่คืออะไรสมมติว่าเราขับเนี่ยได้สิบเอ็ด แต่ว่าเรารวมเราจอดพักจอดเติมน้ำมันจอดอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยภายในสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยครับนี่คือกฎของสิบสี่ชั่วโมง ขับไม่เกินสิบเอ็ด พักนอนสิบชั่วโมง และตอนนี้มันจะมีกฎของ ชั่วโมงเจ็ดสิบ ชั่วโมงเจ็ดสิบคืออะไรครับชั่วโมงเจ็ดสิบก็คือ ภายในแปดวันเนี่ยครับทั้งอาทิตย์เนี่ยเราจะใช้ได้ไม่เกินเจ็ดสิบชั่วโมงเจ็ดสิบชั่วโมงที่มันจะนับเนี่ยมันไม่ได้รวมว่าเรานอนหรืออะไรช่วงอันนี้ไม่ได้นับนะครับนอนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นับชั่วโมงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนี่ยคือจะนับจากชั่วโมงพวกชั่วโมงขับ ก็คือขับทั้งอาทิตย์ได้ไม่เกินแปดวันเนี่ยได้ไม่เกินเจ็ดสิบชั่วโมง แล้วก็ชั่วโมงอะไรบ้างที่มันจะเข้าไปกินชั่วโมงเจ็ดสิบนี่เติมน้ำมัน เติมน้ำมันมีตรวจสภาพรถเช้าเย็น เราต้องกดคอมเพื่อบอกเขานะครับว่าเราตรวจสภาพรถนี่ก็เป็นกฎหมายนะเขาบังคับว่าต้องตรวจก่อนออกเดินทาง แล้วก็หลังออกเดินทาง ชั่วโมงพวกเนี้ย มันจะมากินของ เจ็ดสิบ แต่ไอ้นอนเนี่ยมันไม่ได้กิน เจ็ดสิบ ตอนนี้ถ้าเราขับไปแล้วเนี่ยทุกคน สมมติว่าทั้งอาทิตย์ ชั่วโมงเราหมด เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะมีวิธี reset reset คืออะไร reset ก็คือต้องจอดรถนะทุกคนอยู่เฉยๆเป็นเวลา สามสิบสี่ ชั่วโมง ก็คือรถห้ามขยับ สามสิบสี่ ชั่วโมง เราถึงจะได้ชั่วโมง เจ็ดสิบ คืนมาใหม่อะไรเงี้ย อย่างผมเนี่ยผมกลับบ้าน ผมพักเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ชั่วโมงผมก็จะ reset ในตัวไหมผมก็จะได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเต็มๆ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่เขาทำงานแบบทั้งเดือนออกทั้งเดือนเงี้ย แล้วเขาวิ่งหนักทุกวันวิ่ง สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็มทุกวันทุกวันเนี่ย พอชั่วโมง เจ็ดสิบ หมดทำยังไง ถ้าไม่อยาก reset ไม่อยาก reset ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง reset แต่ตอนนี้เราจะเอาชั่วโมงที่ไหนมาใช้ เดี๋ยวผมจะพามาดู พอสมมุติว่าโอเควันนี้นะ ผมใช้ชั่วโมงทั้งอาทิตย์เนี่ยหมดแล้วชั่วโมง เจ็ดสิบ ผม ชั่วโมงที่มันจะมาคือมันจะมาให้อีกวันรุ่งขึ้นทุกคนเราจะต้องไปย้อนดูนะครับว่า สมมุติว่าโอเค ในวันนี้อ่ะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสิบชั่วโมงสิบเก้านาที ก็สมมติว่าวันนี้ชั่วโมงเจ็ดสิบหมด คืนนี้หลังเที่ยงคืนอ่ะ ชั่วโมงผมจะมาสิบชั่วโมงสิบเก้านาที แล้วก็วันต่อไป ของผมใช้ของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมใช้ไปแค่ห้าชั่วโมงสี่สิบสามแต่นี่มันก็จะได้วันต่อไปผมก็จะได้แค่ห้าชั่วโมงสี่สิบสามก็คือถ้าคนไม่ reset ชั่วโมงสามสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องใช้ชั่วโมงเก่าก็คืออาทิตย์ที่แล้วเราวิ่งเท่าไหร่ วันนี้เราก็วิ่งได้เท่านั้น สมมติว่าอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันจันทร์ผมวิ่งสิบชั่วโมงวันนี้ผมได้สิบชั่วโมง เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันอังคารผมวิ่งไปแปดชั่วโมง วันนี้วันต่อไปเนี่ยหลังจากวันนี้ผมก็ได้อีกแปดชั่วโมงก็คือเราจะต้องใช้ชั่วโมงเก่าไปเรื่อยๆบางคนไม่ชอบก็คือวิ่งแล้วมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันวิ่งมันก็ต้องมาคอยตามชั่วโมงเก่าบางคนก็จะเลือกจอด reset ไปจอดอยู่เฉยๆที่ไหนก็ได้ตามปั๊มหรืออะไรก็ได้สามสิบสี่ชั่วโมงแต่นี่ชั่วโมงเจ็ดสิบมาเราก็จะวิ่งได้เต็มที่เลยครับ สิบเอ็ดชั่วโมง ผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยชั่วโมงขับนะครับในอเมริกาใช้มานานแล้วนะใช้มาตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งเก้าสามสิบแปดครับ หรือประมาณเอ่อแปดสิบห้าปีที่แล้วนะเขามีการบังคับใช้ชั่วโมง ก็คือมันมีบังคับมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามแปดใช่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่มีคอมครับ เขาจะยังไม่ได้ใช้คอมแบบนี้เขาจะใช้เป็น paper log นะก็คือเป็นสมุด ที่คนขับเอ่อจะต้องเขียนเป็นเส้นกราฟแบบนี้เนี่ย ให้ดูเนี่ยครับ คนขับจะเขียนเป็นเส้นกราฟอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานเนี่ยเห็นไหมมันจะมี off duty ก็คือเราไม่ได้อยู่ในรถอะไรเงี้ย sleeper berth ก็คือเรานอนอยู่อะไรเงี้ย driving เนี่ยเห็นไหมผม drive จากเวลานี้ถึงเวลานี้อะไรเงี้ย on duty ก็มีพวกเติมน้ำมัน ตรวจสภาพรถเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง log on duty อะไรเงี้ยซึ่งการเขียนกราฟอย่างเงี้ยทุกคนตอนไปโรงเรียนณปัจจุบันนี้เขาก็ยังต้องสอนคนขับรถบรรทุกทุกคนจะต้องรู้วิธีการเขียนกราฟนะครับว่า ถ้าเกิดในกรณีคอมพัง เราจะต้องใช้เอ่อเป็น log กระดาษนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อันนี้ยังเป็นกฎหมายยันทุกวันนี้นะครับ ว่าต่อให้สมัยนี้เป็นระบบคอมพิวเตอร์แล้วอะแต่กฎหมายบังคับว่ารถบรรทุกทุกคันจะต้องมีสมุด paper log อย่างนี้นะครับ เวลาที่เราโดนตำรวจเรียกตรวจสภาพหรืออะไรอย่างแรกที่เขาจะถามเหมือนกันเนี่ยคือ paper log เราจะต้องมีติดรถไว้เป็นกฎหมายบังคับนะครับ เกิดในกรณีว่าคอมพังกลางทางหรือว่าระบบล้มเหลว คนขับจะต้องรู้จักวิธีการเขียนกราฟดู เนี่ย เนี่ยเราจะต้องรู้จักวิธีการเขียนกราฟ วันที่เท่าไหร่ เออนี่บริษัทอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเราขับไปกี่ไมล์ เนี่ย เราจะต้องวาดเส้นนะครับ รู้จักวาดเส้นอย่างเงี้ย เนี่ย เที่ยง เนี่ยละวาด แล้วก็เราต้องเขียน location ด้วยนะครับ ขีดเส้นลงมาเขียนว่า โอเค ตอนนี้เราตรวจสภาพรถที่เมืองนี้ เราขับไปอีกสี่ชั่วโมง เราไปพัก เที่ยงที่เมืองไหน เราต้องระบุลงใน paper log ด้วยนะ ก็คือ สมุดนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ คนขับรถทุกคนจะรู้ครับ ก็คือเขาจะสอนตอนไปโรงเรียน อย่างที่บอกว่ามันมีกฎหมายจุกจิกมากทำไมคนขับรถบรรทุกถึงต้องไปโรงเรียน เขาจะสอนเรื่องกฎหมายครับ มันมัน มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ อย่าง log เนี่ยนี่คือที่ผมอธิบายวันนี้ มันเป็นชั่วโมงคร่าวๆนะครับ แต่จริงๆมันจะมีรายละเอียดที่เยอะกว่านั้นขึ้นไปอีก อย่างเช่นการเอ่อ split ชั่วโมง split ชั่วโมงคืออะไรก็คือการแบ่งชั่วโมงขับ สมมติว่าวันหนึ่งเราต้องพักสิบชั่วโมงใช่ไหม แต่เราสามารถแบ่งชั่วโมงนอนได้ก็คือว่า อย่างว่าพรุ่งนี้เราต้องส่งของเนี่ย ถ้าเราพักสิบชั่วโมงอ่ะเราจะไปส่งไม่ทันเวลานัด เรานอนแปดก่อนก็ได้ครับ นอนแปดปุ๊บเราขับไปส่งของ แล้วเราต้องไปหยุดอีกสอง ก็คือทำยังไงก็ได้ ให้มันรวมกันครบสิบชั่วโมงพัก เราจะแบ่งระหว่างเจ็ดกับสามก็ได้ พักเจ็ดชั่วโมงก่อน ขับรถไปหน่อยนึง แล้วไปพักอีกสามหรือจะนอนแปดชั่วโมงก่อน ขับรถไปอีกหน่อยนึง แล้วไปพักอีกสอง ก็คือทำไงก็ได้ให้มันรวมสิบครับ มันจะมีรายละเอียดจุกจิกที่เอ่อ เอ่อค่อนข้างเยอะนิดนึง มันต้องไปโรงเรียนอะนะ ถ้าให้ผมอธิบายผมกลัวว่า ทุกคนจะไม่เข้าใจ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังงงว่าผมพูดอะไรอยู่ <laughs> คืออธิบายไปอธิบายงงทุกคน เนี่ย อย่างชั่วโมงขับเนี่ยทุกคนทำไมทำไมบางทีอ่ะ ตั้งแต่มันมี electronic log อย่างนี้นะครับ เป็นกฎหมายนะว่า มันเป็นกฎว่าไม่มีใครบังคับเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่ กฎชั่วโมงขับคือสำคัญมากนะครับ เวลาพักผ่อนในอเมริกาเขาค่อนข้างแบบซีเรียสถึงซีเรียสมาก ผมเคยได้ยินว่าถ้าโดนค่าปรับหลายหมื่นนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง log เนี่ย แล้วเวลาเขาเช็คทุกคน ในคอมเนี่ยมันจะเก็บประวัติไว้ประมาณ แปด วันย้อนหลัง แต่จริงๆเขาสามารถเรียกตรวจกับบริษัทได้นะครับ สามารถเรียกคนขับคนไหนดูก็ได้ อยากตรวจเดือนไหนก็ได้ เขาสามารถย้อนได้หมด แล้วเขาสามารถดูว่า ตอนเราเติมน้ำมันเนี่ย เรากดไหมว่าเราเติมน้ำมันอยู่ เพราะว่าเติมน้ำมันมันต้องใช้ชั่วโมงของใน เจ็ดสิบ ใช่ไหมมันจะกินเวลาเรา ซึ่งบางทีตำรวจเขาอาจจะดูใบเสร็จ เอาใบเสร็จไปดูว่าเติมที่ไหนเวลาไหน แล้วเขาสามารถย้อนดูสมุดเนี่ยเนี่ย logbook เราเนี่ยว่า เราเติมตรงนั้นจริงไหมเวลานั้นจริงไหมอะไรเงี้ยเขาจะดูความเอ่อความซื่อสัตย์ของการใช้ชั่วโมงนะครับ ก็คือ อย่างเอ่อบริษัททำไมเขาถึงกลัว อย่างถ้าเราโดนเรื่องชั่วโมงเนี่ยทุกคน
บอกตำรวจได้ไหม เวลาไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
<laughs> เออเวลาไม่เกี่ยวถอดเครื่องแบบแล้วใส่เดี่ยวคุณ
<laughs> บอก หงุดหงิดเลยแหละ
เออจริงจริงนั่นแหละ
ยุ่งยากจริงๆเยอะบอก
ใช่ใช่ทำไมบริษัทถึงกลัวรู้ป่ะถ้าเราโดนเรื่องชั่วโมงอ่ะเราก็โดนนะครับเราติดประวัติใบขับขี่เราเนี่ยเราเสียเสร็จบริษัทเสียด้วยนะทุกคนบริษัทก็จะเสียคะแนนความปลอดภัยนะครับพอเขาเสียคะแนนความปลอดภัยเนี่ยมันมีผลกระทบหลายอย่างเลยสมมุติว่าเราโดนไม่ดีเนี่ย ทำให้บางทีบริษัทดูไม่ดีปุ๊บบริษัทโดนปุ๊บเนี่ยเข้าประวัติ บางทีคนขับคนอื่นในบริษัทเราก็อาจจะมีสิทธิ์โดนเรียกเข้าไปด้วยนะเพราะว่าอยู่ในบริษัทเดียวกันถ้าเกิดพูดง่ายๆอ่ะ มีเอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรเหม็นก็เหม็นทั้ง
ปลาตัวเดียว
เออปลาตัวเดียวทำให้เน่าทั้งโขง
<laughs> ทั้งข้อง
<laughs> เออเน่าคือเน่าเน่าหมดเลยอะไรเงี้ยมันมันมีผลกระทบอย่างนั้นจริงๆครับก็คือทำไมเขาถึงซีเรียส แต่ถามว่ามีบางบริษัทที่ ลูกเล่นบ้างไหมมีครับมีแต่ว่าทำไมมาถึงน่ากลัวรู้ไหมว่าถ้าเราเรื่องเรื่องชั่วโมงอ่ะถ้าเราไปเล่นตุกติกกับมันนะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่า วันหนึ่ง เราไปพลาดเกิดอุบัติเหตุหรือชนคนนะ โดยที่เรา ไม่ตรงกับชั่วโมงเนี่ยใช้ชั่วโมงไม่ถูกกฎอ่ะแล้วเราพลาดชนคนทุกคนติดคุกหัวโตนะครับเรื่องใหญ่มากนะเพราะว่าที่เนี่ยเวลารถบรรทุกเกิดอะไรขึ้นมาอย่างแรกที่เขาจะเช็คคืออะไรไหมเขาตรวจหาสาเหตุนะครับรถบรรทุกไปพลาดเกิดอุบัติเหตุชนคนเนี่ยชนรถคันเล็กหรือชนอะไรขึ้นมาอย่างแรกเลยเขาตรวจหาสาเหตุนะเขาไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับเขาหาสาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรเหมือนเครื่องบินตกอะทุกคนเครื่องบินตกเขาต้องหาสาเหตุเขาจะได้กันได้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมรถบรรทุกก็เหมือนกันครับ
เป็นเพราะคนหรือเป็นเพราะรถ
ใช่อย่างแรกเลยตรวจฉี่เลยตรวจสารเสพติดคนคนขับ
อืม ตรวจคนนี่แหละก่อนเอาคนก่อนเลย
ตรวจ แล้วก็ตรวจชั่วโมงนะครับชั่วโมงนี่โคตรสำคัญเลยฮะเขาจะตรวจเลยว่าคนขับคนนี้แม่งนอนหรือยังพักผ่อนเพียงพอไหมแล้วเขาเช็คที่เขาไม่เช็ควันเดียวเขาเช็คย้อนเลยเขาเขาต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรถ้าโดยเฉพาะถ้ามีคนบาดเจ็บหรือคนไอ้นี่ขึ้นมานะ เขาจะตรวจเช็คแบบ เข้มอ่ะแล้วแล้วมันเป็นกฎหมายทำไมถึงคนถึงกลัวเพราะมันติดคุกหัวโตครับ คืออย่างสมมติว่า บริษัทมาบังคับผมเนี่ยวันนี้ผมชั่วโมงหมดบริษัทบังคับบอกให้ไปก่อนไปก่อนเงี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะตอบได้เลยนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกนะถ้าเราฟ้องกรมขนส่งมาบริษัทโดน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 หนักนะครับก็คือที่นี่ถ้ากฎหมายก็คือกฎหมายเขาอยู่ดีจะ มาใส่แบบเน้นวิ่งทำรอบทำเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้มันแล้วแต่บริษัทด้วยนะแต่
เออเองก็ช่วยๆเถ้าแก่น้อย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้พูดถึงเอ่ออันนี้คือตามหลักตามกฎหมายนะแต่ถามว่าบริษัทที่เอ่อ เรื่องผิดกฎหมายผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันไม่อยากไปเอ่อให้ไปรู้เรื่องพวกนั้นนะมันมัน
อืม
เดี๋ยวมันต้องไปศึกษากันเอาเองเรื่องพวกนั้นนะนะแต่ว่าอันนี้คือพูดในหลักของกฎหมายที่ โดยเฉพาะบริษัทผมเนี่ยไม่มีโกงนะครับทุกอย่างตรงหมดเวลาขับหมดส่งไม่ทันบอกบริษัทบริษัทไม่มีสิทธิ์เร่งเฮ้ยยูต้องไปส่งนะอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือบริษัทผมจะตามเรื่องล็อกค่อนข้างเข้มงวดมากเรื่องระบบความปลอดภัยเขาเข้มงวดนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีผมวิ่งผ่านด่านบริษัทผมแทบไม่เคยเข้าด่านเลยนะผมวิ่งผ่านด่านไหนผมได้เขียวตลอด คือที่นี่มันจะมีกล่องเห็นไหมรับสัญญาณเนี่ย ด่านเขารู้นะครับว่ารถคันนี้เป็นของบริษัทไหนวิ่งมาอะไรเงี้ยคะแนนความปลอดภัยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขารู้หมดนะครับเขาถึงไม่จำเป็นต้องเรียกเข้าทุกคัน เพราะว่าเขาเขาสามารถรับรู้ได้ว่า บริษัทเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อย่างถ้าบริษัทไหนที่แบบลูกเล่นเยอะตุกติกเยอะอย่างเงี้ยคะแนนความปลอดภัยไม่ดีวิ่งด่านไหนโดนแดงทุกด่านครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าตำรวจเรียกเช็คอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ย เรื่องล็อกชั่วโมง สำคัญครับเวลาที่เราโดนเข้าด่านเรียกตรวจสภาพ ล็อกนี่เป็นอย่างแรกเลยครับสมมุติว่ามันมีตรวจทั้งหมดเท่าไหร่นะสามระดับใช่ไหม ตรวจสามระดับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม logbook ก็คือหรือชั่วโมงขับเนี่ยจะอยู่ในทุกเลเวลเลยครับไม่ว่าจะโดนเรียกตรวจเลเวลไหนก็แล้วแต่ logbook จะเป็นสิ่งแรกเลยที่ตำรวจจะขอดู แล้วหลายคนจะกลัวมากเรื่อง logbook เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบ ผมได้ยินว่าผมไม่เคยโดนนะส่วนตัวแต่ได้ยินว่าค่าปรับแพงแล้วก็ มันมีประวัติติดอะไรเงี้ยนะครับมันคือมันดูไม่ดีอ่ะคือคนก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยทำนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมทำด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็ เป็นกฎคร่าวๆหลักๆเกี่ยวกับเรื่องชั่วโมงขับนะ คือต้องออกมานอกรถเพราะว่าแม่ตารถเมื่อกี้นะเหงื่อแตกทุกคนจะเป็นลม <laughs> โอ้จะเป็นลมร้อนที่เป่งเลย ก็ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ลองลองลองคอมเมนต์ถามนะผมไม่รู้ว่าผมอธิบาย ให้ยากง่ายขนาดไหนอะแต่ก็พยายามจะอธิบายให้มันฟังง่ายที่สุดแล้วแต่กลัวว่าพูดวกไปวนมากลัวทุกคนจะงงเพราะว่า
อ๋อ ไม่เข้าใจ <chuckles> อ๋อพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อไม่เข้าใจ <laughs> เพราะว่า
<chuckles>
ไม่เรื่องชั่วโมงมันงงจริงๆตอนไปโรงเรียนอะ ไปนั่งเรียนในห้องเรียนนะครับเขาสอนผมยังงงนะแรกๆอะนะ ก็คือมันมันมัน มันไม่ใช่แบบแค่นี้มันมันมันจะมีรายละเอียดจุกจิกอีกแต่ผมไม่ไม่ได้อยากไปพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะงงเอาเบสิกง่ายๆไป แค่นี้แหละครับถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามนะครับ ถ้าชอบหรืออยากให้ทำคลิปอะไรฝาก คอมเมนต์บอกแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเมาก่อนสวัสดีครับ <laughs>